เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN.
สวัสดีค่ะ 11 นาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉัน ปรางคณิตบุญเผยจากสำนักข่าว INN ค่ะ นายกรัฐมนตรีย้ำการเรียนออนไลน์เป็นสถานการณ์ชั่วคราว ขอห่วงใยนักเรียนนักศึกษาให้มีวินัยในตนเองค่ะ ก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานในพิธีมอบรางวัลการประกวดภาพถ่ายโครงการศิลปินร่วมสมัยสู้ภัยโควิดด้วยจิตสำนึก #2 ในหัวข้อบันทึกคนไทยหัวใจไม่เคยท้อโดยมีภาพส่งเข้าร่วมประกวด 8,012 ภาพแบ่งออกเป็นรางวัลประเภทนักเรียนนักศึกษาประเภทบุคคลทั่วไปและรางวัลภาพถ่ายดีเด่นประจำภูมิภาค 7 ภูมิภาครวมทั้งสิ้น 1,121 รางวัล ในโอกาสนี้นายอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนำผู้ชนะเข้าเยี่ยมคารวะนายกรัฐมนตรีเพื่อรับโล่รางวัลค่ะ นายกกล่าวชื่นชมผู้ที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้เพราะต่างมองเห็นสิ่งดีๆแม้ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด -19 โดยเฉพาะภาพถ่ายการช่วยเหลือเกื้อกูลกันและกันการสวมใส่หน้ากากอนามัยการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์สะท้อนถึงความร่วมมือร่วมใจของประชาชนค่ะนายกรัฐมนตรียังห่วงใยและสอบถามนักเรียนนักศึกษาถึงการเรียนหนังสือออนไลน์ในช่วงนี้พร้อมกล่าวว่าการเรียนออนไลน์ในช่วงนี้เป็นสถานการณ์ชั่วคราวขอให้ทุกคนใส่ใจที่สำคัญต้องมีวินัยในตนเองเพราะกระบวนการคิดวิสัยทัศน์เริ่มจากตัวเราเองแล้วคิดต่อยอดจากหนังสือตำรารวมทั้งการวางแผนอาชีพในอนาคตนายกรัฐมนตรียังย้ำค่ะว่าเยาวชนทุกคนคืออนาคตของชาติที่จะสามารถทำให้ประเทศไทยพัฒนาต่อไปได้ค่ะ ด้านกระทรวงกลาโหมแจงทัพบกจัดซื้อ Airbus C295 ย้ำจำเป็น ทดแทนเครื่องเก่าปลดระวางปี 66 นะคะใช้ภารกิจช่วยประชาชนขอยบองใช้งบประมาณไม่คุ้มค่า พลโทคงชีพตันตรวานิชโฆษกกระทรวงกลาโหมชี้แจงถึงกรณีการจัดซื้อเครื่องบิน Airbus C295 ของกองทัพบก ว่ากระทรวงกลาโหมได้อนุมัติให้กองทัพบกจัดซื้อภายใต้การเสนอความต้องการของหน่วยและเป็นเครื่องบินลำเลียงขนาดกลางใช้ในภารกิจบรรทุกกำลังพลโดยเฉพาะการฝึกกระโดดร่มการเคลื่อนย้ายทางยุทธวิธีของหน่วยรบพิเศษและการส่งกำลังผลัดเปลี่ยนชายแดนการกู้ภัยการอพยพประชาชนในพื้นที่เกิดภัยพิบัติและการเคลื่อนย้ายเครื่องมือแพทย์และผู้ป่วยค่ะ ทั้งนี้โฆษกกระทรวงกลาโหมชี้แจงว่าอัตราที่ควรจะมีกำหนดไว้ 8 ลำ แต่ปัจจุบันมีเพียง 4 ลำค่ะ ใช้การได้เพียงลำเดียวเท่านั้น ซึ่งใช้ในภารกิจฝนหลวง และเป็นรุ่นเก่าคาซ่า 212 ใช้มาตั้งแต่ปี 2537 โดยจะปลดระวางในปี 2566 หลังครบการใช้งาน 30 ปี ดังนั้นพลโทคงชีพย้ำว่าการทยอยจัดซื้อเครื่องติด Airbus C9295 เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2558 ซึ่งเป็นการจัดซื้อมาแล้ว 1 ลำ และในปี 2561 อีก 1 ลำ และปี 2564 อีก 1 ลำ ซึ่งจะใช้เวลาในการจัดส่งได้อีก 2 ปีครึ่ง ใช้งบประมาณของหน่วยกองทัพบกปี 2564 ค่ะส่วนการตั้งข้อสังเกตในการจัดซื้อท่ามกลางสถานการณ์การแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด -19 นั้นพลโทคงชีพระบุว่าอยากจะให้เข้าใจว่าเครื่องบินดังกล่าวเป็นเครื่องบินสีพรางทางทหาร และเครื่องบินมีความจำเป็น โดยเฉพาะการบรรทุกกำลังพล 70 นาย เราไม่สามารถนำชีวิตทหารไปเสี่ยงได้กับอุปกรณ์ที่เก่า ซึ่งจะต้องให้กำลังพลนั้นเชื่อมั่นในยุทโธปกรณ์ที่จะใช้ด้วยทั้งนี้พลโทคงชีพย้ำว่ากองทัพบกได้จัดซื้อเป็นไปตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรี และเป็นไปด้วยความโปร่งใสค่ะ ปิดท้ายกันที่สุทินยันเพื่อไทยหนุนร่างพรบประชามติขณะแก้รัฐธรรมนูญเห็นชอบแค่4ร่างตามที่ได้เสนอเท่านั้นรับเวลาอภิปรายน้อยอาจขอประธานสภาเพิ่มค่ะ นายสุทินคลังแสงสสมหาสารคามพรรคเพื่อไทยในฐานะประธานวิปฝ่ายค้านกล่าวถึงการประชุมรัฐสภาเพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติออกเสียงประชามติในวันนี้ว่าพรรคเพื่อไทยเห็นชอบให้มีการผ่านร่างพรบฉบับดังกล่าวเพราะมีความจำเป็นส่วนร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยแก้ไขเพิ่มเติม 13 ร่างที่จะมีการพิจารณาในวันที่ 23-24 มิถุนายนนั้นพรรคเพื่อไทยมีมติเห็นชอบ 4 ร่างที่เสนอไปและเตรียมผู้อภิปราย 13 คนส่วนพรรคร่วมฝ่ายค้านมี 30 คนสำหรับกรอบการอภิปรายเบื้องต้น 2 วันนั้นหากไม่เพียงพอจะขอประธานรัฐสภาเพิ่มอีก 1 วันส่วนแนวทางการลงมติให้กับร่างของพรรคร่วมรัฐบาลและร่างของพรรคพลังประชารัฐนั้นต้องรอฟังการอภิปรายค่ะเพราะรายละเอียดบางประเด็นตรงกับร่างของพรรคเพื่อไทยแต่บางประเด็นก็ไม่ตรงจึงต้องฟังการอภิปรายก่อนเพราะอาจจะปรับแก้ได้ในชั้นกรรมาธิการได้ส่วนจะลงมติอย่างไรจะประชุมกันอีกครั้งในวันสุดท้ายส่วนกรณีที่ประธานรัฐสภาไม่รับญัตติของพรรคเพื่อไทยในการยื่นแก้ไขมาตรา 256 ตั้งสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสร.เรื่องการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ยอมรับว่าเดิมทีพรรคเพื่อไทยติดใจแต่ตอนนี้เข้าใจเจตนาของประธานรัฐสภาแล้วเพราะต่างฝ่ายต่างมองกันคนละมุมซึ่งในส่วนของพรรคเพื่อไทยต้องการให้เป็นประเด็นตั้งต้นในการจัดทำประชามติแต่ในมุมของประธานรัฐสภามองว่าขณะนี้ยังไม่มีพระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติหากเสนอมาก็อาจจะถูกตีตกและไม่สามารถเสนอญัตติเข้ามาซ้ำในสมัยประชุมนี้ได้จึงไม่รับญัตติดังกล่าวค่ะ จบการเสนอข่าว 11:05 น.ค่ะ
เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN